หัวหานไปบ้านให้ปลา ปลานิ่นที่อยู่ในน้ำบ่ หลายปานใดดอก น้ำเย็นจับปลาแม่น้ำเย็น
โอ้ย มาสิกินแต่ปลาแต่หาแนวอื่นมาเปลี่ยนปลาให้เปลี่ยน
หลังบ้านหลังครัว บ่เรื่องบรรยากาศนี่บ่ต้องถามเย็นสุดเท่านั้นทางเย็น
ตะไคร้เด้อ หาแนวกินหาไปหามา
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
บีออกโอ้ยไอหวนๆเลย
บีกิโลมีถูกบ่ต้องซับก็ได้ดอก
หวัดดีตอนข้าวแลงเด้อจ้ะ มื้อนี้เป็นขี้ฟ้าก้อนโอโลโอโลเป็นตะโล้นบึบลงมาใส่ หน้า ฝน เห็นบ่พี่น้อง ขี้ฟ้าก้อนบักใหญ่ เป็นตะตกก็บ่ตก มืดมา มาลุ้นนำกันเด้อว่าสิตกบ่มาลืดถือเท่ามา แม่ตู้ก็เลยว่าสิมาหาเก็บผัก ไปกินแลงจักสิได้หยังกินแม่ตู้เก็บผักก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บผักก่อนเด้อจ้ะ เก็บผักนำกันกับแม่ตู้มาเบิ่ง เอาคำข้าวแลง เขาก็อยากงามอยู่เขียวอมทอมแอมแซมฝนตกมาก็บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอน ตกมาก็ซุ่มอยู่ แต่ว่าหังบ่มีน้ำในสาก็ยังบ่เต็มสาอยู่ เมิดปีเมิดศาสตร์บ่ทันได้เต็มสาอยู่ปีนี้แล้งก็แล้งคักอีดี แม่ตู้พามาเบิ่ง หมกบวบ พามาเก็บ หมกบวบ เก็บผัก ไปกินแลงจักสิได้หยังกินเดี๋ยวถามคนนี้รุ่นก่อนแต่ว่าแม่ตู้สิเก็บผักไปก่อนอย่างอื่น บักทั่ว ทั่วหน่วยบ่ดกดอกหน่วยห่างๆ มันกับแจ่วกับหยังหั่น เป็นหยังนมเย็น เดี๋ยวกำลังเป็นหน่วยหน่อย หาหน่วยกับพ่อต่ำมันยาว ถั่วยาว แตงก็มีหน่วยอยู่เด้อ แต่ว่า ไก่พญานุ่นมันลอยลงมา จับของแม่ตู้ โอ้ยหน่วยนี่นะ ไม่เปียงโอ้ย <laughs> กินหมด ไหนกินซะพี่น้อง มันก็สิอยากหิวคือคนแหล้วเนาะ หาบางหน่วยแตงก่อน โอ้ยไก่เนาะ เผลอบ่ได้มันเคยได้กินแล้วมันก็สิมา สิได้บอกพญารุ่นขังไว้อยู่ มันสิได้กินแตง เอาบักน้ำนี่เราไปต้ม โดมห่างๆปีนี้มันแรงค่ะ น้ำเต้ากันหน่วยใหญ่อยู่ อันนี้ผักอันซี่สร้างเพิ่นนะจ้ะหากบปานใดก็บ่หมานเลยบ่ได้ออมใส่ แต่ว่าก็เก็บยอดมันไปกินกับป่นกับหยังอยู่จ้ะ เดี๋ยวมีตู้ เลาะหาเก็บอีกก่อนเด้อจ้ะจั่งไปเบิ่งไปรุ่นว่าเราสิมีหยังให้มีตู้กินแลงบัดนี้เก็บผักไว้ก่อนละอย่างอื่น หาผักก่อนไปไว้ก่อน มันมาเทเท่าหาแต่ฝนตก
สวัสดีครับพี่รุ่นครับสันบางหน่อยครับแรกนี่จะว่า หัวหานไปบ้านให้ปลา นิลที่อยู่ในน้ำบ่ หลายปานใดดอกฝน หยุดตกหลายมื้อตกกับพ่อลิ้นๆนี่พี่น้อง
ก็ยังแย่งอันก้อนขี้ฝ้ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ว่าเป็นแต่อยากให้มันโลนตุบลงมาใส่หน้าเฮาแต่ซั่นเด้
โอ้ยน้ำบกลงไปหลายตัว
วกไปหลายยังว่าเฮ็ดจังได๋สิมีน้ำใส่ปลาไว้ล่ะ
ใส่อยู่ใส่อยู่เดียว
สูบในสาก็สิบก จากทางในสาข่อยเจ็บผักแล้วเด้เฒ่า ฮะ แต่ในต้นปลากับพองนั่นเนาะวัยรุ่นเนาะ ปลาแดนแซวๆอยู่คันแม่นมีน้ำมาเต็มงานหน้านี่โอ้ย สนุก
ตัวใหญ่เร็ว
แม่นสนุกไง
ใส่ สูบขึ้นอยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง
ไปเก็บผักไปจักสิได้หยังกินแลงล่ะถึงเฒ่า ไปหาเก็บ
น้ำเย็นจับปลาไหมน้ำเย็น
โอ้ย มาสิกินแต่ปลาแต่หาแนวอื่นมาเปลี่ยนปลาให้เปลี่ยน <laughs> เอาไปยังรุ่นเล่าคิดว่าท่านออกศอกว่าท่านใดเด้อแนวกินแลงจ้ะเดี๋ยว เราคิดหากันเราอาหารในปลาเล่าให้มันแล้วกัน ได้ดอกนี้รุ่นผัก หมกบวบแน่หมกน้ำเต้าแน่
ทั่วสามหน่วย
ว่าสิได้หยังกิน
ก็ได้ไป
ว่าสิได้ หยังกิน เจ็บไปไว้ก่อนผัก
หาแนวกินแรง
แม่นเก็บผักไว้ก่อนอย่างอื่นต้องมีผัก
ก็ได้ ไปน้ำเย็นไป
นี่น้อยหน่อยๆแก่เนาะจะว่า
กาแฟอยู่ในบ้านเด้อพี่น้อง กาแฟไว้ในบ้านเพราะว่าผู้บ่าวมาหลายโพด ก็เลยว่าให้ออกมา
ย่านเพิ่นลอยไปน้ำผู้เบา
เนี่ย
เพิ่นลอยไปน้ำผู้เบา
บวบกินเมื่อท่านย้อนตัวนี้เต็มอยู่
บ่แม่น บ่แม่นกินบ่ทันมันเผลอคราวเดียวมันแก่แล้วมันเลยปิดบ่ได้มันเลยต้องนั่น
นู่นน้อยแก่ไป มันได้อายุ
แม่น
ก็จังหวานแล้ว
อันแบบว่าเฮาบ่มาเบิ่งมื้อสองมื้อมันก็แก่จังซี่แหมไปรุ่น
เข้าเดี๋ยวแก่เร็วที
แม่น
ปูเหลียวไปทางในน้ำพุ่นเห็นแต่ไป ไฟหูม่องไปรุ่นไต เปิดไฟแม่งให้
คือบ่พาพี่น้อง
เปิดไฟไปทานนั่น
บ่พาพี่น้องไปเบิ่งนะ
พยายามเขาเลี้ยงพวกปลาดุกปลานิ่นปลาเข็งก็ขึ้นกินเงียอยู่
กินแม่งเนาะ
ไป แม่นกินแม่ง
สิอาหารอิหยัง น้ำเย็นไหมแมวละ
ไป หมูคนก็คนมันคน
ไปเราไปทางไหนเราคน
คนมันคน นี่เตรียมท่าหยอกเขาเอายืมน้องหยอกกันเราได้นี่ มาอย่าหยอกกันเอาอย่าหยอกกันอย่าหยอกกันมา ไป ไป เร็ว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 เอามาเลยคน จัดการเลยคน จัดการเลยคนหมุนมาหยอกตัวนี้ มา เอาเลยคนเล่นเลยคนจัดการเลยคน
ตู่พามาเลาะสวนครัวอีกสวนครัวหนึ่งอันนี้อัน ผักอันบุรพาเด้อจ้ะ บุรพา นั่นตะเภาขาว นี่ตัวเอาอันมาเหน็บไป งามงาม อันนี้ข่าน้อย กฐินน้อยเอามาให้แม่ปลูกไว้งามแล้ว ต้นข่าน้อยเพิ่นว่าอั่นยามมัน เป็นอันหน่อขึ้นมาอันสับต้มเด้อแม่เพิ่นว่าแม่ตู้บ่ทันสับดอกให้มัน ขึ้นงามๆก่อน จั่งสิสับ อันนี้ก็ห้างอัน ผักกาดแม่ตู้สิหมดแล้ว บัดนี้แม่ตู้เหน็บอันว่านหางจระเข้ไว้นำนี่ อัน แม่ตู้อันถือกัน น้ำร้อนลวก แม่ตู้เอามาใส่แล้วอันบัดนี้มันบ่พองแหม แม่ตู้เห็นผลเลยเอามาปลูกไว้3 4กระถางอันนี้แม่ตู้มาเหน็บปนกันกับผักไว้มันก็เลยงามจ้ะมันกำลังขึ้น แย่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ดอกแค่ หากบปานใดก็บ่หมาน เพราะว่าดอกแค่หลายหลาย ดอกแค่หลาย ดอกแค่ขาวบ้านเฮานี่ล่ะ เก็บเอาไปอยู่ไปกินเด้อผู้ใดมีกบออมใส่ แม่ตู้ก็เพิ่นรุ่นหากบบ่หมานก็เลยบ่ทันได้ออมจ้ะ หลายดอก ปลูกได้กินเร็วแม่นต้นแค่นี่ล่ะ ใหญ่เร็ว บรรยากาศข้างเถียงนาน้อยเด้อจ้ะแย่งให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผักอันฝนตกมาใส่กะ ซุ่มกะซื่นกะ ซื่นขึ้นแหน่ ให้ตู้ปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ข้าง เถียงนาน้อยเฮาจ้ะ ช่วงนี้พี่น้องก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะจ้ะเนาะเป็นโควิด ช่วงโควิดโอ้ พี่น้องก็สิ บ่ได้ไปได้มาหาสู่ ต้นทองอุไรจ้ะ แม่ตู้สิพามาเบิ่งเบอร์โทรนี่เด้อจ้าเบอร์โทร คือฮอดคือถึง ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยก็โทรมาเด้อจ้ะนี่ ยังให้พี่ให้น้อง หาพ่อหาแม่ผู้ เพิ่นอายุหลายๆเพิ่น เล่นไลน์บ่เป็นก็ได้โทรมาหาคิดฮอดคิดถึงทีมงาน 0817695593 เด้อจ้ะ
รอบรรยากาศตอนเข้าแรงครับ ตอนที่มืดเข้ามา ที่ฟ้าฝนก็ตั้งเข้าอึมครึมอึมครึมอยู่ จักสิไปตกทางใด ตั้งมากครับตกทางไม่พุ่น ทางใดฝนตกก็คอมเมนต์บอกในเด้อ มันสิไปตกแต่อยู่พระลานปูนทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นบูบ่อนเจริญพุ่นบู ฟังเสียงเขียดหน่อยตอนเขาแรง เป็นนี่เนาะผู้ อยู่ไกลบ้านไกลเมือง แต่มีสองห้องนี่แหละครับพ่อได้ เสียงเขียดห้องอ้อแกก็แกให้ฟัง จะได้จังไปพ้อกันอยู่ในบ้าน ละ เสียงกบฝน ได้ยินถือกัน ถือกินฝนบ่กบหอเทียนได้พี่น้อง ไปรุ่นผ้าผีพาน้องมาส้ม เฮียนบางคนก็ว่าโอ้เป็นไอ้น้องเฮียนวัยรุ่นบัดนี้ว่า เฮียนเมตู่เป็นได้บ่นี่ประมาณนี้แหละครับ ส้มรอบ รอบรอบบ้าน ไปเข้าไปเบิ่งในบ้านเฮียนเราเบิ่ง ส้มบรรยากาศ ไปทงไปทามาแล้ว นี่ก็เป็นบ่อนนั่งเล่นครับนี่ บ่อนนั่งเล่น ทั้งซ้ายทั้งขวา ทางพุ่นก็แม่นบ่อนนั่งเล่นคือกัน บ่อนต้อนรับแขกช่วง ด่วนๆประมาณนี้นะครับ สิพากันนั่ง ก็ดี เวลามากสิได้นั่งเล่นคุยกันประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งในเฮียนเนาะ ว่ามีตู้กับมีรุ่นมาอยู่ในบ้าน เป็นแบบใดประมาณนี้ครับ แม่ตู้สิมานั่งเบิ่งโทรทัศน์ นี่ครับนั่งโทรทัศน์ เบิ่งโทรทัศน์ยามก็แลง คันฮ้อนก็เปิดแอร์ประมาณนี้ครับ นี่เป็น บ่อนนั่งโซฟานั่ง สินั่ง เบิ่งโทรทัศน์ ลางมื้อก็เปิดพัดลมลางมื้อก็เปิดแอร์แล้วแต่จังหวะครับนี่ มันสิมีห้องนอนอยู่3ห้อง ห้องแรกนี่เป็นของมีตู้ นี่ห้องนี้เป็น ห้องของตุ๊ตู่ ทางนี้เป็นหลังบ้านครับ ทางนี้เป็นห้องน้ำนี่ ห้องน้ำ นี่เป็นรูปภาพวัยรุ่นกับกาแฟครับนี่ ขอบคุณเด้ออาจารย์ดำที่ถ่ายรูปงามๆให้กับวัยรุ่นกับกาแฟไปออกไปเบื้องหลังบ้าน นี่แหละครับที่ว่าให้หลวงพ่อใหญ่เพิ่นมาเจิมบ้านเจิมเฮียนให้ นี่หลังบ้านครับ หลังบ้านหลังครัว ถ้าคุณไว้ตู้กำลังหนึ่งเขา กำลังหนึ่งเขา เกี่ยวกัน นี่คือหลังครัวบอนเฮ็ดแนวอยู่ได้กินครับนี่ หลังบ้านหลังครัว บ่เรื่องบรรยากาศนี่บ่ต้องถามเย็นสุดเท่านั้นทางเย็น ลมจนหนาว นี่ตู้กำลังสิดังไฟ ย่างไก่ครับมื้อนี้ ได้ไก่เด้อพี่น้องมาย่าง เตาไฟ สถานที่ นี่ทางหลังบ้าน นี่ครับ หลังบ้าน หกแหน่ปะปัง มีแท่งน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งภาพพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆกับแท่งน้ำพูนทางพุ่น เดี๋ยวเห็นนี่บ่อื่นไกลเด้อนี่พี่น้อง นี่ มะเกษตร นี่ มะเกษตรมีแต่ผลใหญ่ๆงามๆ อันว่ายามกินป่นกินเจียวอยากกินผักก็เดียวได้เลยนี่ ได้ถึงครับนี่ เพราะว่าของพ่อยี่สิงห์ เพิ่นก็บ่แพงหรอกครับว่าอยู่ใกล้กันก็กินนำกันได้สบายๆบ่หยังเพิ่นบ่ได้นั่น กำลังงามบักเศษอ่อน
นี่ตู้ตำมัน เคียงปรุง ตำบ่แหลกคักปานใดดอก ตะไคร้เด้อนี่ หาแนวกินหาไปหามา ยังรุ่นคิดพ้อว่าย่างไก่น้อยจักโตไปเฮาก็เลย มันเลยถือเท่าอยู่ทุ่งนาก็เลยบ่ได้เฮ็ดอยู่ทุ่งนาก็เลยมาเฮ็ดอยู่ในบ้านค่ะ ใส่ผงชูรสจักหน่อยโอ้ยหลายโพดเอา
เอา
ผงชูรสจักหน่อย
ไปย่างไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่
เจียเด้อจ้ะ เจีย อันนี้รสดี รสดีใส่กระป๋องไว้มันเป็นก้อน นี่ตู้
อากาศมันเข้า
ผัดใส่กัน นี่ตู้เอาอันตำตะไคร้ใส่ ให้มันหอมๆอันสูตรอันตำตะไคร้ใส่ได้สูตรนำพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ พ่อน้อยเลา
ถ้าสมัครใส่ตะไคร้จักหน่อย
ใส่ตะไคร้หอมๆ
มันก็ย่างหอมดีเด้อล่ะ มันก็แซ่บปีๆอีกแบบหนึ่ง
แอดมินจำมาว่าแม่ย่างไก่ใส่อัน ตะไคร้เด้อมันจั่งหอมพ่อน้อยเลาเฮ็ดหอมห่วยๆ นี่ตู้ดังไฟไว้แล้วเด้อ แนวขีดถ่าน บ่ทันมีเอานี่ก่อน
เลือกที่ท่านอยู่ตรงหน้า
ต้มฟืนเคลียร์ก่อนมื้อนี้มันเลยถือเท่าแม่ตู้ก็เลย
มาย่างเอา
ได้มา
มีหยังลำลูกกุ้งกัง
วัด
เลยจะมาย่างกินแรง กินแรงนำกันเด้อพี่น้องเป็นกับสมองสมบัติแล้วครับ
เดี๋ยวหุยเราสุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ย่างเป็นโตเลย สูตรของพ่อน้อย เอาตัวข้างนี้ใส่จังหน่อยกัน ย่างไฟอ่อนๆ ทางนี้บ่ทันสุกปานใดเดี๋ยว มันกวามอีกจักหน่อยกันเด้อจ้ะ เอ้า
โอ้
ในตู้ว่า
สู้ละ
มันบ่ทันกล้ามก็เลยเอาปีกมันอ้าขึ้น
ไป
อันนี้มันแหมแล้ว สุกแล้วเด้พี่น้องบัดนี้แม่อัน พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กินข้าวตะเว็นกับแม่น้องไผ่เราเด้อสิแบ่งไว้ท่ามื้ออื่น
อืม ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
แบ่ง
จงถ้าไปแย่ไม่ไง
เอาตอนไว้ท่า
ถ้าน้องไผ่พร้อมบุญละ
แม่นกินนี่ก็บ่หมดสองคน อันนี้เอาไว้ทานพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กับหมู่น้องไผ่เด้อจ้ะ เพราะว่ากินแล้ว
เด้อพี่น้องกินข้าวแลงกันมันอยู่นี่อยู่ประมาณบ่เกินทุ่มกว่า2 ทุ่มนี่นะประมาณนี้ แซ่บๆกัน
สับบ่หวีออกโอ้ยไอหวนๆเลยพี่น้อง
บีกินโลดมีถูกบ่ต้องสับก็ได้ดอก ง่ายๆ นี่พี่น้องแนวกินแลงมันก็มีย่างไก่กับแจ่วปลาแดกบอง ของพ่อน้อยกับ บักบวบที่มีตู้เก็บมาล่ะบักบวบบักน้ำ กับบักถั่วมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกัน แซ่บๆนำกันแลงนี่มื้อนี้ บรรยากาศเย็นๆ เดี๋ยวจังสิได้เห็น เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ย่างไก่หอมๆ หลายผู้หลายคนโอ้ยแซ่บแท้มันก็คักขึ้นแล้ว อันคือเรื่องนี้ว่าอ๋อคือบ่ทันได้อาบน้ำอยู่เว้ยกินแลงแล้วพุ่นล่ะจั่งสิอาบน้ำ
มาเด้อพี่น้อง
เพราะว่า สูตรเก่าสูตรเดิมนี่ล่ะ
สิว่าสิย่างสุกก็สุกจักหน่อย โอ้เดึกจักหน่อย ว่าสิได้กินย่างไก่ใช้เวลา
หอมๆ
หมู่แม่น้องไผ่กินแล้วเอิ้น หมู่พ่อหมู่แม่กินแล้วเลยแบ่งไว้ท่า มีตู้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขามาแต่นาค่ำ
วันฝนสิตก มันเลยเท่า
ลวกผักกับแจ่วหน่อย แซ่บ
บวกบวกอ้อมจะคุ้มแม่น ครับ
ย่างไก่อั่น ใส่อั่น ตะไคร้ตำตะไคร้ใส่เด้อหอมๆพี่น้อง
อยู่บนไปรุ่นนั่งอยู่นี่ เย็นเย็นอากาศดีครับยามมื้อแลงบ่ว่ายามมื้อแลงยามเว็นคือกัน มันเป็นที่โล่งมันเย็น บางคนก็จะกินแลงดึก บางคนก็กินแต่เว็นประมาณนี้
ลางคน6 โมงเพิ่น
ยาวเราเด้อ
แม่น
ทุ่มคนเนี้ยหลับหรอผู้หนึ่ง
แม่นแต่ว่า เพิ่นรุ่นก็มันปลูกเฮ็ดเวียกอยู่ทุ่ง ห่าลางมื้อก็ได้มาตะเว็นก็ได้กินนำหมู่แม่น้องไผ่กับพ่อกับแม่ลางมื้อก็ กินดึกจั่งซี้ล่ะจ้ะ
นี่ประมาณก็2 ทุ่ม2 ทุ่มประมาณนี้นะ มันเงียบมันคือยังส่งเด็กซื่อ
ห่าลางเทื่อ วัยรุ่นเฮ็ดเวียกดึกอยู่ทุ่งแม่ตู้ก็สิไปกินนำหมู่แม่น้องไผ่
หลายแนวเดียวภารกิจตรงนั้น หมูหมากาไก่ปูปลาน้าน้ำ
ลวกผัก ก็แซ่บ
บวบกินกับเนื้อหอมต้อง นี่มันแน่นดี ไก่บ้านเฮาหอม บางคนโอ้ย หิวข้าวเด้วัยรุ่นมันว่าอยู่มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันครับ
หอมเนาะ ปิ้งย่างมัน
มันถือกินตะไคร้นำ
แม่น
จั่งใดแลงนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแรงนอนหลับฝันดีสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ
จ้าราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง